สวัสดีครับ สวัสดีในวันฝนตกนะคะ ฝนตกนะคะวันนี้ หยุดเดี๋ยวตก ฝนตกลูกไม่เอา มาดูฝนตกดูฝนตก ฝนตกค่ะ ต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำเลยวันนี้ ต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำ แล้วหนูปึ๊บ <laughs> พระอาทิตย์ก็ออกฝนก็ตก ตกแรงดูข้างล่าง ฝนตกชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลยค่ะวันนี้ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมาดูฝนตกตั้งแต่เช้าตั้งแต่6 โมงแล้วนะตอนนี้กี่โมงแล้วจะ9 โมงแล้วยังไม่หยุดเลย แดดก็ออกนะคะนี่แดดก็ออกฝนก็ตกรถไฟก็มา ฝนตกเย็นสบายเลย ลูกก็จะคลานเล่นน้ำอย่างเดียวเลย ฝนตกเย็นสบายแรงขึ้นละแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว เอาตอนนี้แรงมากนะคะ ฝั่งนู้นน่ะน้ำท่วมถนนแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังมีพระอาทิตย์โผล่มานิดนึงฝนก็ตกพระอาทิตย์ก็โผล่แต่ตอนนี้แรงมากอ่ะรถไฟมาอีกแล้วลูกรถไฟมา บ๊ายบายบ๊ายบายรถไฟก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย ครับ ไม่ยึดละโอ๊ยโอ๊ยแขน ฝนตกนะคะ เย็นสบายเลย ที่นี่กรุงเทพนะคะฝนตกดีอากาศดีแรงตอนนี้แรงมาก ไม่ทราบว่าที่อื่นตกกันไหม ที่นี่กรุงเทพตกแรงนะคะดูนกมันวิ่งหลบฝนน่ะ พ่อเปียกหมดแล้วละมั้งเนี่ยฝนตกแรงมากเลยลูก วันที่ฝนโปรยปรายอยากมีเบียร์สักขวดแล้วก็นั่งดื่มชม ฝนตก แรงลูกแรง คลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะมาถ่ายฝนตกให้ดู แรงมากแล้วนะคะแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วตั้งแต่6 โมงแล้วค่ะตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลย ตกตั้งแต่เช้าแล้ว คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ